กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ขอกำลังใจฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีสามีภรรยาและมีลูก จิตพันผูกห่วงหามากหนักหนา มีความทุกข์เพราะเจ็บป่วยเป็นครั้งครา แสวงหาทรัพย์สินกินใช้กัน ชีวิตคนนั้นลำบากยากอย่างยิ่ง ต้องหาสิ่งของต้องใช้อย่างครบครัน มีรักโลภโกรธหลงต่อสิ่งนั้น ทุกคืนวันควรหาทางสว่างใจ